ไม่ยากครับผมทุกคนสามารถเป็นเหมือนผมได้เหมือนทุกคนเลยครับอยู่ที่ว่าวินัยกับความสม่ำเสมอครับผม ว่า ผม ไม่ได้เป็นนักกีฬาอีลีทเป็นนักวิ่ง ทั่วไปเลยครับผมใช้วินัยกับความสม่ำเสมอในการมาเป็นอีกในการที่มาเป็นอีกครับผม
ใช้มากี่ปีแล้วถึงได้ขึ้นมาเป็นนักกีฬาเราวิ่งมากี่ปีถึงได้ขึ้นมาเป็นนักกีฬาอีลีทคะ
ประมาณ5 ปีครับ
5 ปี ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ปีนี้อายุ22
ก็คือค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
คนเป็นได้น้องๆที่อยากจะเป็นเหมือนพี่มังกรก็สามารถทำได้ขอบคุณน้องมังกรที่เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆค่ะ
ต้องแบ่งเวลาเยอะต้องซ้อมหนักเลยอะค่ะ แต่ว่าเป็นความฝันนะเนาะมันก็ต้องสู้ อยากได้ก็ต้องสู้
คือจริงๆแล้วอะถ้าจะให้ดีก็คือต้องมีแรงบันดาลมีความ
มี passion มีเป้าหมาย
เป้าหมาย มี passion
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องพยายามขยัน
ก็ต้องทำให้ได้ใช่ มันไม่ง่ายหรอกเนาะความฝันถ้าเราฝันสูงๆมันไม่มีใครง่าย
ไม่มีทางลัด
ใช่ไม่มีทางลัดแล้วก็ไม่ง่ายค่ะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเป็นแบบหมอมิยูแบบมาง่ายๆ
แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ทุกคนทำได้
ทำได้แน่นอน
ทำได้ค่ะขอบคุณหมอมิยูนะคะ
มันอยู่ที่เราตั้งใจครับ มีเป้าหมาย ทำได้แน่นอนครับ
เป้าหมายและตั้งใจนะคะ
การซ้อมด้วยผมว่าหลักๆเลยอยู่ที่การซ้อม
อ๋อแต่ว่าการที่เราจะมาเป็นอีลีทอย่างพี่ปูเนี่ยจริงๆทุกคนทำได้ แต่ต้องมีวินัยและฝึกซ้อม
มีเป้าหมายและมีวินัย
วินัยนะคะ ขอบคุณพี่ปูมากค่ะ
ว่าทุกคนตั้งใจหรือว่าไม่ยากนะคะ ก็ตั้งใจซ้อมขยัน แล้วก็เวลาลงคอร์ตก็ลงให้ครบค่ะ มันจะเพิ่มความมั่นใจได้100%เลยใช่
ทุกคนเป็นได้
ใช่
ทุกคนเป็นได้นะคะ ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณน้องเอิญมากค่ะ
อ๋อสำหรับจี้ก็เริ่มจากสวยก่อนก็ไม่ยาก ไม่ใช่หยอกค่ะหยอกก็อาจจะต้องมีความมีวินัยแล้วก็ขยันค่ะ ก็ต้องหมั่นซ้อม ก็พยายามทำ performance ให้ดี
โอเคค่ะ แล้วก็ต้องมีวินัยอย่างน้องจี้ แล้วก็สวยอย่างน้องจี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ